สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวของขวัญที่บริษัทฝรั่งแถวๆนี้นะคะ เขาให้อะไรเป็นของขวัญคริสต์มาสกับพนักงานนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นธรรมเนียมทุกปีนะคะ ที่เขาจะไปสั่งบริษัทรับทำของขวัญแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะให้เขาจัดส่งไปตามที่อยู่นะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ ทุกปีเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดจากบริษัทนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นแอปเปิลเค้กนะคะ ที่นี่จะเรียกว่า Apple Tart นะคะ ก็คือใช้เสียงตัว T เป็นต่อเต่าเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นคุกกี้นะคะ เป็นน้ำแอปเปิล อันนี้น่าจะเป็นแบบเข้มข้นนะคะ แล้วก็เหมือนเคยดื่มแล้ว เป็นน้ำแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นเปปเปอร์มินต์ เป็นลูกอมมิ้นท์นะคะ <laughs> เป็นมันฝรั่งทอดค่ะ แล้วก็มีชีสนะคะ เป็นก้อนแบบนี้เล็กๆ น่ารักดีค่ะ ก็เป็นแครกเกอร์พริกไทยดำค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวแกะช็อกโกแลตให้ดูนะคะ เทศกาลนี้มันเหมือนเทศกาลแห่งการแจกความหวานนะคะ เป็นน้ำตาล เป็นช็อกโกแลต จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่เขาให้กันมาเป็นแพ็คๆอะค่ะ อันนี้ก็เคยกินแล้วนะคะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งนี้คืออะไร อ๋อ มันคือกระเป๋าค่ะ ใช่ไหม มันคือเป้ค่ะทุกคน อ๋อ เป็นเป้เก็บของ เอ้ย ใส่ของนะคะ ใหญ่มาก ใบใหญ่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ เป็นกล่องทุกปีนะคะ แล้วก็การ์ด โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ อีฟก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ขอให้มีความสุขโชคดี ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพกายและใจ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังเป็นปีทองของทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ